355 เมตรนะคะ ใช้งบประมาณอยู่ที่ 890,000 บาท
ลาดยางเหรอจ๊ะ
ก็เป็นคสลเรายืนอยู่นะคะตรงนี้ก็จะเป็นถนนลาด
อ๋อ ยืนอยู่ ที่จะเอาที่จะขอใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่ค่ะ แล้วซึ่งถนนเส้นนี้นะคะ มันจะไปผ่านปั๊ม
ไปหรือขอเป็นอะไรไป
คอนกรีตค่ะ
นั่นสิมีใบอะไรแต่มันเข้าไงเรา ยางเดิมใช่ไหม
ตรงนี้เป็นลูกรังอยู่ตรงนี้ไม่มีคอนกรีต
อ๋อ คืออย่างนี้เท่าที่ผมทราบอะอบจ
ประวัติเป็นคนส่งเสียให้กับ
3 พมจ.มอบ
ปล่อยออก
เพราะน้ำไม่มาจากทาง หมู่สามเนี่ยได้ปลาส่วนใหญ่ปลาบาดาลแล้วนี่น้ำพอใช้สัก3-4 ปีมันก็หมดครับ
เอาน้ำนี่ธรรมดานี่คือนี่แจกจ่ายได้เท่า
ขออนุญาตนำเรียนท่านผู้ว่านะคะ ก็คือ ได้นะคะก็คือ
ตอนนี้ 9,500อันนี้คือน้องอีกคนหนึ่งเหรออ๋อ เดี๋ยวไปดูข้างในหน่อย
ยายถ่ายรูปหน่อย
จากพื้นที่ต่างๆเนี่ยลง นะครับลงเพื่อไม่ไปให้เกิดผลกระทบแล้วหลังจาก น้ำยุบแล้วเราก็ต้องระบายต่อ
นี่เราระบาย
เรามีท่อครับมัน ท่อขนาดอยู่ที่เนี่ยครับ
อยู่นู่น
ที่บริเวณนี้กรณีที่น้ำมันล้นถ้าน้ำไม่ล้นเนี่ยเราเปิดท่อแล้วก็น้ำก็ทิ้งลงกันน้ำเดิมครับตอนนี้เราระบายวันละประมาณ400,000ครับ ก็ยังไม่มีการก่อตัวที่รุนแรงก็ผมก็คิดว่า ปลอดภัยไม่ถึงพวกเรื่องของอะไรหรือว่า ประมาณ3 ล้านถ้าเก็บปกติเนี่ย3 ล้าน
3.18
ครับ ประมาณนี้ ถ้า 3-4 เดือนอ่ะน้ำต้อง18 ล้านนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรา เก็บไว้เต็มอ่างเนี่ยมันมีปัญหา ท่วมแน่นอนแล้วเรา ที่ผ่านมาเราเก็บไว้แค่2 ล้านเองครับ
ปลาเสร็จแล้ว
ชุมชนทั้งหมู่ 1หมู่ 3หมู่ 4หมู่ 5เนี่ยอันนี้จะเป็น
คล้ายๆกันนี่อันนี้
ไม่เป็นครับมันเป็นลำห้วย แล้วแต่ปัญหาก็คือได้
ไอ้สามอันเนี้ยอยู่ในเขตเราป่ะ
ทั้งหมดเลยนี่ครับบริเวณที่เนี่ยละเหนือไทยลาวขึ้นไปประมาณ2-3 โลเองครับ
ก็คือว่าถ้าทำเนี่ยมันอยู่ในเขตนี้แต่คน ที่เขาเรียกร้องจริงมันคือด้านนี้ได้ครับเห็นล่าง
ครับ ครับบริเวณเราอยู่ข้างล่างนะครับบริเวณล่าง
แต่ทางนี้ไม่ได้เกี่ยวอะไร เท่าไหร่
ตรงนี้ก็ไม่ถึงถ้าเราได้ไปโดดเราก็อยู่ริมลำห้วยที่เห็นนะสมมติว่าเขาทั้งหมดเนี่ย จะกั้นสามฝ่ายแล้วก็กั้นสามช่วงเลยครับเนินนี้เนินนี้เนินนี้นะพื้นที่เล็กๆนะนี่